แทนแทน <laughs> เรียบร้อยเรียบร้อยปื้นเป็นแต่แซ่บแท้ เปิดไฟเปิดไฟ อาหารของเราวันนี้ มันฝรั่งอบกรอบนี่ยังก่อนยันเหน่เนมเนมฟุด
Natsopelti.
<laughs> นาสุปติ <laughs> เนมนาสุปติ อันนี้เป็นแผ่นแผ่นมันฝรั่งเด้อพี่น้อง แล้วก็ชีสแล้วก็ใส่หมูสับมันหังว่าแมนฟิซซ่าเด้โนฟิซซ่าเด้
No pizza.
<laughs> มันฝรั่งไปข้างล่าง แล้วก็ซอสอิหยังเพิ่นบุเอามาใส่แล้วก็ชีสแซ่บเวอร์พี่น้อง โอเคค่ะ หน้าตาเป็นจั่งใดตาแซ่บบ่โอเค โอเคค่ะ กินแล้วกินแล้ว คุณสามีทำแต่ว่าก็เป็นลูกมือ <laughs> หัดไว้หัดไว้ โอเคค่ะ